สวัสดีครับ กลับมาพบกันในเช้าวันพุธที่ 2 พฤศจิกายน เพื่อที่เราจะมาวิเคราะห์ทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาท ในเชิงปัจจัยทางเทคนิค เพื่อนำไปประกอบการซื้อขายทองคำและค่าเงินบาท เมื่อคืนที่ผ่านมา ค่าเงินดอลลาร์และผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ มีสัญญาณการอ่อนตัวลง โดยที่ตลาดยังคงคาดการณ์ว่าเฟดจะยังปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนพฤศจิกายนนี้และเดือนธันวาคมอีก 0.75 และ 0.5% ตามลำดับ เมื่อคืนราคาทองคำ spot price ปิดที่ 1,648 เหรียญ กองทุน SPDR ลดการถือครองทองคำจาก 920.57 ตัน ลงมาเหลือ 919.12 ตัน ในด้านปัจจัยทางเทคนิค จากกราฟรายวัน ราคาทองคำปรับตัวขึ้นปิดบวก เมื่อคืนนี้ขึ้นมาถึง 13 เหรียญ ราคาทองคำยังมีทิศทางเคลื่อนตัวออกด้านข้าง ภายในกรอบ 1,614 เหรียญถึง 1,683 เหรียญ โดยมีจุดต่ำเก่าเป็นแนวรับอยู่ที่ 1,614 เหรียญ และมีแนวรับทางจิตวิทยาที่ 1,600 เหรียญเป็นแนวรับถัดไป สัญญาณ DMI แสดงทิศทางการปรับตัวลงที่ชะลอตัว ขณะที่สัญญาณ RSI ปรับตัวขึ้นมาเป็นบวก ราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวไปตามแนวโน้มขาลงระยะกลาง และจะยืนยันทิศทางปรับตัวขึ้น เมื่อราคาทองคำสามารถยืนปิดเหนือ 1,683 เหรียญ ในระยะสั้น ราคาทองคำมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ 1,662 เหรียญและ 1,682 เหรียญ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ 1,629 เหรียญและ 1,614 เหรียญตามลำดับ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายทองคำในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อ Open Long ช่วงที่ราคาทองคำอ่อนตัวลง ระหว่างการซื้อขาย เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 1,662 เหรียญ และตัดขาดทุนเมื่อราคาทองคำ ปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่าแนวรับที่ 1,632 เหรียญ และแนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อราคาทองคำปรับตัวเข้าหาแนวต้านที่ 1,662 เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 1,648 เหรียญ และตัดขาดทุนเมื่อราคาทองคำสามารถยืนปิดเหนือ 1,662 เหรียญ ทิศทางของค่าเงินบาท จากกราฟ รายวัน ค่าเงินบาทเมื่อคืนที่ผ่านมามีการเปิดสูงปิดต่ำ กราฟแท่งเทียนเกิดเป็น bearish candlestick ที่มีกึ่งกลางลำตัวเป็นแนวต้าน รูปแบบของกราฟแท่งเทียนเกิดสัญญาณลงต่อเนื่องเป็นรูป Falling T Method ทำให้ค่าเงินบาท มีทิศทางปรับตัวลดลงเข้าหาแนวรับที่ 37 บาท 50 และเมื่อนำจุดต่ำที่ 35 บาท 5 สตางค์กับจุดสูงที่ 38 บาท 46 สตางค์ มาวิเคราะห์หาแนวรับด้วยหลักการ Fibonacci Retracement จะได้แนวรับ 38.2% อยู่ที่ 37 บาท 17 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ แนวรับ 50% จะอยู่ที่ 36 บาท 75 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และแนวรับ 61.8% จะอยู่ที่ 36 บาท 35 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ สัญญาณ DMI แสดงทิศทางการปรับตัวขึ้นที่ชะลอตัว ขณะที่สัญญาณ RSI เป็นลบ ค่าเงินบาท ยังคงเคลื่อนตัวไปตามแนวโน้มขาขึ้นระยะยาว ในระยะสั้น ค่าเงินบาทมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ 38 บาท 2 สตางค์และ 38 บาท 33 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ 37 บาท 50 สตางค์ และ 37 บาท 20 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายค่าเงินบาทในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะขายช่วงที่ค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นระหว่างการซื้อขาย เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 37 บาท 50 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นปิดเหนือ 38 บาท 2 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และแนะนำให้เปิดสถานะซื้อเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงเข้าหาแนวรับที่ 37 บาท 50 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 37 บาท 76 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ และแนะนำให้ตัดขาดทุน เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลง ปิดต่ำกว่า 37 บาท 50 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ ทิศทางค่าเงินบาทที่มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้น จะทำให้ผู้ส่งออกมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้น หากทิศทางค่าเงินบาทยังคงแข็งค่าอย่างต่อเนื่อง ผู้ส่งออกควรทำประกันความเสี่ยงนะครับ และนี่คือทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาทประจำวันพุธที่ 2 พฤศจิกายน สวัสดีครับ